สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็กลับมาเจอกันอีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่กับเจ้าตู้ลำโพงตัวนี้นะครับ เป็นเจ้าตู้ลำโพงบลูทูธตัวนี้นะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับ เป็นขนาดเทียบเท่า คิวเบิร์น นะครับ นี่ครับเพื่อนๆ และไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมผมถึงเอาเทปพันสายไฟนะครับ ติดโลโก้ไว้นะครับ ก็คือเขาเป็นโลโก้ลิขสิทธิ์นะครับ ผมก็เลยต้องติดเอาไว้เนาะซึ่งตู้นี้นะครับเป็นลูกค้าที่สั่งทำไปเมื่อสองปีที่แล้วนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับได้เอากลับมาให้ผมอัปเดตดอกให้ใหม่นะครับ แล้วก็แบตมีการเริ่มเสื่อมแล้วนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยววันนี้นะครับ จะทำการเปลี่ยนแบตแล้วก็อัปเดตดอกให้ใหม่นะครับ ผมจะขยับดอกขึ้นเป็น สามจุดห้า นิ้วนะครับ ซึ่งของเดิมเนี่ยจะอยู่ที่ สาม นิ้วนะครับ เป็น สาม นิ้ว เอช เค นะครับจะขยับขึ้นเป็น สามจุดห้า นิ้วนะครับครับ และดอกที่จะนำมาเปลี่ยนในวันนี้นะครับ ผมได้เตรียมเจ้าดอก บี โอ ตัวนี้ครับ เป็นดอก สามจุดห้า นิ้วนะครับ สี่โอห์ม สามสิบ วัตต์นะครับเพื่อนๆ ซึ่งจะนำมาเปลี่ยนกับเจ้าดอก เอช เค ที่อยู่ในตู้นี้นะครับ ครับรายงานในวันนี้ครับก็จะเป็นงานเปลี่ยนดอกแล้วก็เป็นงานเปลี่ยนแบตนะครับ เช็คระบบภายในว่ายังโอเคอยู่ไหมนะครับ ถ้าเพื่อนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากเพื่อนกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะ เดี๋ยววันนี้นะครับเราไปลงมือทำกันเลยครับเพื่อนไปกันเลยครับ และนี่ก็จะเป็นดอก เอช เค เดิมที่อยู่ในตู้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการถอดออกมานะครับครับ และนี่ก็จะเป็นดอก เอช เค เดิมนะครับ ที่เราจะเปลี่ยนออกนะครับ เพื่อที่จะใส่ดอก บี โอ เข้าไปนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะเปิดฝาหลังนะครับเพื่อนๆ ครับ และนี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ภายในตู้นะครับ ในส่วนของวันนี้นะครับ เราจะทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่เข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนดอกตัวนี้ออกนะครับเพื่อนๆ ส่วนระบบภายในนะครับ ดูจากเบื้องต้นแล้วไม่มีอะไรเสียหายนะครับเพื่อนๆ ตัวแอมก็ยังใช้ เดี๋ยวใช้เป็นตัวเดิมนะครับ เดี๋ยวทำเดี๋ยวจะทำความสะอาดปัดฝุ่นใหม่นะครับทำการดูดฝุ่นด้านในออกให้หมดนะครับ ไปลุยกันต่อครับ ครับ เราก็ถอดแบตออกมาแล้วนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับตัวนี้เป็นขั้ว เอ็กซ์ ที หกสิบ นะครับเพื่อนขั้ว เอ็กซ์ ที ถ้าเกิดเราติดตั้งเป็นขั้ว เอ็กซ์ ที หกสิบ เนี่ยเวลาเราถอด service หรือว่าถอดทำงานเนี่ยเราจะทำงานง่ายนะครับ คือเราถอดขั้ว เอ็กซ์ ที หกสิบ ออกมาแล้วนะครับ เราก็สามารถทำงานอย่างอื่นได้เลยนะครับเพื่อนซึ่งเป็นการตัดต่อไฟแบบง่ายนะครับเพื่อนก็ถอดแบตออกมานะครับ วงจรก็จะไม่มีไฟฟ้าแล้วนะครับเพื่อนพอเราเอาแบตลูกใหม่เข้ามาปุ๊บเราก็มาเสียบเข้าที่เดิมแล้วก็ติดตั้งมันก็จะง่ายเลยนะครับเพื่อนๆไม่ต้องไปปัดกีสายมันยุ่งยากเนาะผมจะถอดดอกสองดอกนี้ออกมานะครับ บางทีรูอาจจะต้องคว้านใหม่นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะทำการคว้านรูเพิ่มขึ้นอีกนะครับ เพราะว่ารูเดิมเนี่ยเป็นสามนิ้วพอดี รูตรงนี้แค่เจ็ดสิบนะครับ ดอกตัวนี้ที่เราเตรียมมานะครับ เป็นเจ็ดสิบห้านะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องคว้านรูตรงนี้เพิ่มนะครับ อีกนิดนึงนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมได้ทำการคว้านรูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากรูเจ็ดสิบมิลนะครับ เป็นรูเจ็ดสิบสี่มิลนะครับ เพื่อให้เข้ากับดอก บี โอ ได้นะครับ เพราะว่าดอก บี โอ เนี่ยเป็นขนาดสามนิ้วครึ่งนะครับเพื่อนๆ นี่นะฮะ ตัวดอก บี โอ เนี่ยจะมียางรองมาแล้วนะครับเพื่อนๆ แต่ผมเนี่ยคือพื้นผิวตรงนี้มันไม่เสมอกันนะครับ ผมจึงต้องใช้อ่าโฟมรองไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับถามว่าโฟมรองเพื่ออะไรนะครับ โฟมตัวนี้รองรองไว้เพื่อไม่ให้อากาศไหลออกนะครับ เพราะเวลามีแรงอัดเงี้ยอากาศจะออกมาทางช่องลมด้านหน้าแค่ช่องเดียวนะครับเพื่อนๆ จะไม่ลอดออกตามขอบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องใช้ขอบโฟมเนี้ยเก็บลมไว้นะครับ ให้แน่นแบบนี้นะครับเพื่อนๆ นี่นะ ต่อไปก็จะเป็นการต่อสายนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะต่อสาย ต่อสาย ต่อสายแล้วก็ยิงสกรูแล้วนะครับ เราจะเดินสายลำโพงเข้าไปนะครับ บวกเข้าบวกลบเข้าลบนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆห้ามต่อสายผิดนะครับเพื่อนๆจะมีผลกับเสียงเรานะครับ การต่อสายผิดเนี่ย ต่อมาจะเป็นสายลบครับ ถ้าเพื่อนๆอยากปัดกีง่ายเพื่อนๆต้องเติมตะกั่วไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆ พอเราเดินสายเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ใส่ลงไป นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปเดินอีกดอกนึงนะครับ ต่อสายบวกครับ ต่อมาก็เป็นสายลบครับ โอเค เราก็ต่อสายเสร็จแล้วนะครับ นี่นะ ต่อไปเราจะยึดสกรูนะครับเพื่อนๆ สกรูที่ใช้วันนี้จะเป็นสกรูหัวกลมนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะใช้ไขควงมือขันอีกรอบนะครับ ขันให้พอตึงมือนะครับ เดี๋ยวเราจะหยอดกาวไว้เพื่อกันคายนะครับ ครับ ก็เสร็จแล้วนะครับในการเปลี่ยนดอกของเรานะครับ ต่อไปเป็นการใส่แบตนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่แบตเตอรี่และติดตั้งแอมป์เข้าไปที่เดิมนะครับ แล้วก็เก็บรายละเอียดด้านในเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บรายละเอียดด้านด้านในกันนะครับ แล้วก็ติดตั้งแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ขอเวลาไปเตรียมแบตเตอรี่ก่อนนะครับ หลังจากที่เราได้ติดตั้งดอกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราจะทำการติดตั้งแบตเตอรี่ลงไปในตู้นะครับ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ สิบหกจุดแปด โวลต์นะครับเพื่อนๆ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ชนิด สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ เป็นลิเธียมไอออนนะ ความจุจะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย ถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับเพื่อนๆ นี่นะ ความอึดเขาก็จะความอึดก็จะเยอะหน่อยครับ เพราะว่าความจุเขาเยอะนะ ผมจะต่อเข้าไปในตู้นะครับเพื่อนๆ เราก็จะลองเปิดดูนะครับ ผมได้เปลี่ยนสวิตช์โยกใหม่ด้วยนะครับเพื่อนๆ นี่นะฮะ อ่า เช็คแบตใช้ได้นะครับ ตอนนี้แบตมีอยู่ที่ สิบห้า โวลต์นะครับเพื่อน ก็เลยยังไม่เต็ม สี่ ขีดนะ เมื่อเราเช็คดูแล้วนะครับว่าแบตเตอรี่ของเราเนี่ยใช้งานได้นะครับ เราก็จะเราก็จะทำการติดตั้ง การยึดและติดตั้งเนี่ยเราจะใช้กาวร้อนเป็นตัวยึดนะครับเพื่อนๆ ใช้กาวร้อนเป็นตัวยึดนะครับ ไม่ต้องยึดมากก็ได้ครับ ยึดเป็นจุดเป็นจุดไปเนาะ แค่นี้เขาก็จะอยู่แล้วนะครับ ป้องกันไว้เวลาเราเปิดเพลงเสียงดังๆนี่ฮะ เขาจะไม่ขยับเขยื้อน จะไม่ให้มี จะได้ไม่เกิดเสียงแปลกๆอยู่ในตู้ของเรานะครับเพื่อนๆ บางทีลมในตู้มันแรงนะ นี่นะครับเพื่อน ขั้ว เอ็ก ที ของศูนย์เราต้องยึดนะครับ เดี๋ยวไม่งั้นมันจะกระแทกนะ เดี๋ยวมีเสียงแป๊ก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 อยู่ในตู้นะครับเพื่อน โอเคนะครับ กาวก็เริ่มแห้งหมาดแล้วนะครับ ตอนนี้ ครับ เมื่อกาวแห้งสนิทดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการปิดฝาตู้เลยนะครับเพื่อนๆ นี่นะ ปิดฝาตู้เสร็จแล้วก็ อัดด้วยไขควงอีกทีนะครับ เพื่อมั่นใจว่ามันแน่นนะครับเพื่อนๆ อากาศจะได้ไม่ออกนะ นี่นะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยในการเปลี่ยนแบตเตอรี่ของเรา โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาลองฟังเสียงกันนะครับเพื่อนๆ หลังจากที่เราได้เปลี่ยนแบตแล้วก็เปลี่ยนดอกไปนะครับ ว่าเสียงเขาจะเป็นยังไงเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวไปฟังกันเลยครับเพื่อนๆ ครับ ก็เสร็จลงไปแล้วนะครับสำหรับงานอัปเดตดอกลำโพงของเรานะครับ เปลี่ยนจากดอก เอช เค เป็นดอก บี โอ สามจุดห้า นิ้วนะครับ สี่ โอห์ม สามสิบ วัตต์นะครับ แล้วก็เปลี่ยนแบตใหม่อีกชุดหนึ่งเข้าไปนะครับ เพราะว่าแบตชุดเดิมเนี่ยได้เสื่อมไปแล้วนะครับ เพราะว่าตู้ลำโพงตู้นี้เนี่ยได้ใช้งานไปแล้วนะครับ สอง ปีก็ถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแล้วนะครับ แรงดันไฟเท่าเดิมนะครับ สิบหกจุดแปด โวลต์นะครับสำหรับ ห้าจุดสอง เอ็ม ที เนี่ยเป็นกำ เป็นแรงดันที่เหมาะสมสำหรับเขามากที่สุดแล้วนะครับ สิบหกจุดแปด โวลต์นะครับสำหรับ ห้าจุดสอง เอ็ม ที นะครับครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆออกมาอีกเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ